ห่อหมกห่อหมกครับห่อหมก หมกทะเลอร่อยอร่อยถูกถูกครับ ถูกครับเลือกดูเฮียหาเอาเลยครับ หมกทะเลย่าง
ค่ะ ค่ะข้าวหน้า
ใช่แล้วน้อง
คุณพี่ทำอะไรขายบ้างครับ
ห่อหมกทะเลย่างเจ้า
มีอะไรบ้างอะ
มีกุ้งปูป่าปลาหมึกไข่แมงดา แล้วก็รวมมีทะเลเจ้า
ราคาตั้งแต่เท่าไหร่
ห่อละสามสิบห้าค่ะสามห่อร้อยเจ้า
ปกติขายที่ไหน
นึ่งมาค่ะนี่เขาก็เอามาได้เป็นย่างเอาเลยเจ้า
เดี๋ยวใช่ใบตองกล้วยอะไร
เจ้าสองถ้วยค่ะ
ขายมากี่ปีนะ
หกปีค่ะ เข้าปีที่เจ็ดแล้วเจ้า
อืม อืมอืม
ใช่แล้วน้อง
คุณพี่ทำอะไรขายบ้างครับ
ห่อหมกทะเลย่างเจ้า
มีอะไรบ้างอะ
มีกุ้งปูป่าปลาหมึกไข่แมงดา แล้วก็รวมมีทะเลเจ้า
ราคาตั้งแต่เท่าไหร่
ห่อละสามสิบห้าค่ะสามห่อร้อยเจ้า
ปกติขายที่ไหน หมกอะไรนะ
ห่อหมกทะเลย่าง
ห่อหมกทะเลย่างนะไม่ต้อง
อร่อย อร่อยนะจ๊ะ
นิ่งๆนะห่อหมกทะเลอะไรนะห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเลย่าง
อันนี้มันเนื้ออะไร
อันนี้เป็นกุ้ง
กุ้ง
มีปู มีปลา มีปลาหมึก มีไข่แมงดาทะเลด้วยนะจ๊ะ
อืมอร่อย
อืมอร่อย
อืม อืมนะ
อืม
เอาสายโคตรตัวนี้เนาะอืมโคตรเนาะทานกับข้าวร้อนๆอืมทานในถ้วยให้แม่หน่อยเอาช้อนออก อืม
อันหมายถึงใบเขาก็จะเอาแบบปกติมันจะเป็นแบบนึ่งนะคะอันนี้เขาก็เอามาอะแดปเป็นย่างเอาเลยเจ้า
เดี๋ยวใช่ใบตองกล้วยอะไร
เจ้าสองถ้วยค่ะ
ขายมากี่ปีนะ
หกปีค่ะ เข้าปีที่เจ็ดแล้วเจ้า
อืม อืมอืม